ได้เวลาต้องกราบลาเจ้าอาวาสวัดบ้านก่อ
ค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าใช้สถานที่เป็นปัจจัยหนี้สงฆ์ด้วยครับ เป็นปัจจัยเป็นแบงค์
พระอาจารย์ดำเรียกให้ทุกรูปรวมกัน
ไปตั้งแถวก่อนหน้ารถครับ
วันที่2ของการออกเดินธุดงค์ก็เริ่มขึ้น การธุดงค์คราวนี้ ไม่ได้มีแต่พระเณรเท่านั้น เอสโซ สุนัขซึ่งวัดป่าลานพยอมเลี้ยงไว้ ก็ตามมาเดินตั้งแต่วันแรก พระเณรพยายามเรียกมันกลับวัด แต่ก็ไม่สำเร็จ ไม่แน่ว่าชาติก่อน มันอาจจะเคยร่วมธุดงค์ก็เป็นได้ ใครจะรู้ วันนี้ เราเดินกันได้เกือบ30 กิโล จนมาถึงวัดถ้ำผาเพียงหน้าแก้ว หลังจากพักหายเหนื่อย สามเณรก็ชวนกันมาเดินเล่นรอบๆวัด วัดนี้อยู่บนผาสูงชัน เมื่อมองลงไปยังเบื้องล่าง จะพบกับอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ มีชื่อว่าเขื่อนห้วยจันทร์ สภาพภูมิประเทศที่รื่นรมสวยงามนี้ เปรียบเหมือนกับรางวัลสำหรับการเดินทางของคณะธุดงค์ ซึ่งช่วยให้ลืมความเหนื่อยล้าไปได้บ้าง สามเณรตีฆ้องส่งสัญญาณให้รวมตัว
รัตนัตยัง ปูเชมิ ณ โอกาสบัดนี้
เพราะถึงเวลาต้องบอกลาวัดแห่งนี้แล้ว
ข้าพเจ้า ขอสมาทาน
ทุกรูป
รับเอาส่วนบุญ
ร่วมกันอธิษฐานจิต
จากข้าพเจ้า ที่จะพึงปฏิบัติ
และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลต่อหน้าหลวงพ่อทันใจ
และอุทิศให้ท่าน ข้าพเจ้า ของข้าพเจ้า
เพื่อให้ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย
ด้วยความไม่ประมาท
ได้รับรู้ และมาอนุโมทนาในการประพฤติปฏิบัติในครั้งนี้ เช้าวันที่ 10 มกราคม 2555 วันที่ 5 ของการออกเดินทาง ชาวบ้านหมู่บ้านไพรพัฒนาในอำเภอภูสิงห์ ต่างตื่นเต้นเมื่อรู้ข่าวการมาบิณฑบาตของพระเณรหมู่ใหญ่ และวันนี้ก็เป็นโอกาสดีของชาวบ้าน ที่ได้ทำบุญตรงกับวันพระพอดี
ในแต่ละหมู่บ้านนั้นไม่ได้แจ้งล่วงหน้าแต่พอเห็นพระเณรจำนวนหมู่มากนี้มา ธุดงค์มาหรือว่าเดินทางไกลจาริกมานี้เกิดความเลื่อมใสศรัทธากันอย่างมากพระเณรก็เดินบิณฑบาตในหมู่บ้านทำให้ญาติโยมได้มีโอกาสได้ใส่บาตรพระเณร หมู่มากที่ไม่ได้ แจ้งข่าวมาแต่ก็ด้วย ความศรัทธาของญาติโยมที่มีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาตามหมู่บ้านชายแดนชนบท อันนี้เราก็ได้เห็นแล้วก็ มีความ เห็นอกเห็นใจญาติโยมจึงปีนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าที่พระเณรเราได้มา จาริกเส้นนี้ถือเป็นการประกาศพระศาสนาในรูปลักษณ์ลักษณะในรูปแบบของพระเจ้าพระสงฆ์ สามเณรเรียกว่าถือเครื่องหมายแห่งผ้ากาสาวพัสเป็นสัญลักษณ์แห่งพุทธศาสนาก็ จะได้เกิดความเลื่อมใสศรัทธากันทุกฝ่ายในพุทธบริษัท
หอฉันของวัดไพรพัฒนา ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนั้น เป็นที่ที่คณะจัดเตรียมอาหารบิณฑบาตมาเมื่อเช้า คณะธุดงค์กำลังพิจารณาอาหาร ที่ชาวบ้านนำมาถวาย และอาหารก็มากมาย จนต้องจัดวางต่อกันหลายโต๊ะทีเดียว แม้การมาของคณะธุดงค์ครั้งนี้ จะไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนแต่อย่างใด แต่ข้าวปลาอาหารที่ญาติโยมนำมาก็เยอะจนเกินคาด ทำให้ปากท้องของพระเณร จึงอิ่มหนำไปตามๆกัน คณะธุดงค์ฉันเช้าเสร็จ ทุกรูปก็มารวมกันในศาลา ที่ตั้งสรีระสังขารหลวงปู่สวง พระเณรเข้ามากราบขอขมา เพื่อเป็นการแสดงความนอบน้อม และเผื่อว่าพระเณรรูปใด อาจพลั้งเผลอกระทำสิ่งใดอันไม่ควรลงไปต่อสถานที่ และถือโอกาสกราบลาพระครูโกศลสิกขกิจ ซึ่งท่านได้มีเมตตาแจกวัตถุมงคลไว้ให้พระเณรอีกด้วย หน้าปราสาทหลวงปู่สวง วัดไพรพัฒนานี้ ทุกรูปได้ขอถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึก ว่าครั้งหนึ่ง ได้เคยธุดงค์มาเพื่อสักการะหลวงปู่สวง เก็บไว้ในความทรงจำ
เส้นทางที่เราได้กำหนดที่จะเดินธุดงค์ไปเนี่ยเป็นเส้นทางชนบทเป็นเส้นทางชายแดน ก็เรียกว่ารถ มีน้อยมากรถที่จะมาวิ่งตามเส้นทางนี้นะส่วนมากก็เป็นเส้นทางทุรกันดารรถไม่ค่อยจะมีนะโยมก็ไม่ค่อยจะเดินกันเพราะว่าเป็นบ้านเล็กเมืองน้อยแต่ในเส้นทางนี้ต้องบอกว่าเป็นเส้นทางที่มีบรรยากาศที่ร่มรื่นร่มเย็นมีร่มเงาคือต้นไม้ตาม สองข้างทาง แล้วก็มีเขื่อนหลายๆเขื่อนมีแอ่งน้ำมีอ่างเก็บน้ำ หลายๆที่แล้วสำคัญก็คือมีวัดวาอารามมีสถานที่พุทธสถาน ของครูบาอาจารย์ได้สร้างขึ้นของญาติโยมในแต่ละหมู่บ้านที่ได้มีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนามีหลายวัดซึ่งก็เป็นวัดที่สำคัญสำคัญที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของศรัทธาญาติโยมมีวัดป่าบ้างวัดบ้านบ้างแต่แต่ละวัดนั้นเป็นพุทธสถาน เสนาสนะอาคารโบสถ์วิหารนั้นก็สร้างขึ้นเพื่อให้เป็นสถานที่ บำเพ็ญกุศล เป็นสถานที่เกิดศรัทธาปสาทะแก่ชาวพุทธทั้งหลายเราก็จะได้เดินทาง จาริกไปในครั้งนี้ไปกราบนมัสการ สถานที่ไป กราบขอพรขอธรรมะจากครูบาอาจารย์ซึ่งท่านก็ คงจะให้เมตตาธรรมแก่พวกเราคณะธุดงค์อันนี้คือ เราต้อง เดินทางไปอย่างนี้ เพื่อที่จะได้เกิด ความรู้เกิดการศึกษาในระหว่างเส้นทางก็ต้องบอกว่าเป็นเส้นทางที่บรรยากาศดีมากแต่ในช่วงการเดินทางเนี่ย ก็ เรียกว่ามีความสบายบ้างมีความลำบากบ้างเพราะบาง จุดบางเขตตำบลอำเภอเนี่ยไม่ก็จะเป็นทางลูกรัง บางที่บางหมู่บ้านก็ไม่มีทางจะต้องเดินลัดเลาะเข้าป่า จะต้องเดินข้ามน้ำข้ามอะไรก็ตรงนี้ก็จะได้บรรยากาศแบบพระธุดงค์นะสามเณรธุดงค์ เป็นบรรยากาศแห่งการฝึกฝนจริงๆนะถือว่าเป็นบรรยากาศแห่งการบำเพ็ญเพียรที่เราทั้งหลายก็ตั้งใจที่จะไปสู่บรรยากาศนั้นอยู่แล้วไม่ท้อไม่ถอยกันก็ขอให้ ได้ รู้คร่าวๆเพราะว่าเส้นทางนี้ได้เดินได้ พิสูจน์มาแล้ว ใน ระยะหนึ่งแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศแล้วก็ ภาคภูมิใจว่าในป่าเขาลำเนาไพร มีวัดวาอารามที่ครูบาอาจารย์ได้ไปสร้างเป็นสำนักประพฤติสำนักปฏิบัติ ที่ญาติโยมไป ทำบุญไปอุปถากอุปถัมภ์ไปสร้างเสนาสนะเอาไว้อย่างสวยงามอย่างสะอาดสะอ้านมีครูบาอาจารย์ที่ดูแลเสนาสนะเป็นที่พักสงฆ์เป็นสำนักสงฆ์เป็นวัดเนี่ย ซึ่งก็เป็นที่สวยงามที่ผู้ปฏิบัติธรรมอยู่ ก็คือครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์อยู่เนี่ยย่อมเป็นที่ที่ น่ารื่นรม เป็นที่ที่น่ายินดีเป็นที่ที่เจริญศรัทธาเจริญกุศลบารมีธรรม เราก็จะได้ไปขอพักขออาศัย ยังสถานที่นั้นๆด้วยความเคารพด้วยความศรัทธาด้วยการปฏิบัติตาม วัดปฏิบัติของแต่ละวัดแต่ละสำนักท่านก็จะมีวัดปฏิบัติที่ ต่างๆกันอีกนิดนึงนะไม่เหมือนกันเลยสักทีเดียวแล้วก็เส้นทางบิณฑบาตก็จะมีแตกต่างกันไปแต่ละหมู่บ้านนะเราก็จะไปร่วมบิณฑบาตทุกวันจะไม่ขาดในการบิณฑบาตเลี้ยงชีพ ฉันเสร็จฉันภัตตาหารเสร็จก็เก็บ บาตรเก็บ บริขารก็เดินธุดงค์ต่อนี่คือชีวิตของพระเณรธุดงค์ของโรงเรียนดำรงธรรมศาสนวิชาลัย
ในเมื่อร่างกายมนุษย์ ยังต้องทุกข์ทนกับความเหน็ดเหนื่อยและอ่อนล้า ร่างกายของพระเณร ก็ไม่ต่างอะไรกับคนทั่วไป การพักผ่อนให้ร่างกายได้มีแรง ในระหว่างเดินธุดงค์เป็นสิ่งที่คณะต้องทำ เมื่อร้อนก็หลบพักหาที่ร่มริมทาง บางครั้งก็คุยเล่นกันตามประสา เณรบางรูป ทำการจดบันทึก ที่พระอาจารย์ได้สั่งไว้
ตัวเราทำไมครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาพระเถระท่านศักดิ์สิทธิ์เพราะท่านมีตบะ ท่านมีตบะมันจะเกิดความขลังเอาไว้เนี่ยจะสวดมนต์เริ่มตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้ไปถึง mahabodhidhamma ทุกวัน ว่าไง ทุกก้าวเดินทุกวันลืมแล้วก็เริ่มใหม่ ลืมแล้วก็เริ่มใหม่ ตั้งใหม่ถ้าไม่ลืมก็จบบทขึ้นบทใหม่ ตั้งสัจจะตบะเอาไว้ไปไม่แน่เราก็อาจจะมีวัดมีสาขาตามชายแดนโอ้สนุกกัน เดิน ศึกษาเรียนรู้5 วัน นะ5 วัน ไปไม่ได้ นะหลวงพ่อไปลองนะได้15 ครั้งดาวเต็มหัวเลย นะโอ้โหเขากราบได้ไง เป็นพันๆเป็นหมื่นๆครั้งเนี่ยกราบทุกวันวันละ 4,000 ครั้งนี่ สวดมนต์ไปด้วย โอมมณีปัตมีโฮมโอมมณีปัตมีโฮม สวดนะบางคนบอกมันมีถาดด้วยมีถาดมีข้าวมีถั่วมีงามี อะไรต่ออะไรเนี่ยลูก ปัดลูกอะไรกันมา เอาอย่างนั้นทั้งวันอ่ะ
วันนี้ก็มาให้กำลังใจพระเณรที่ได้ธุดงค์ปฏิบัติ กันมาในระยะการเดินธุดงค์มาหลายวันแล้ว วันนี้ก็ถือว่ามาให้ธรรมะให้กำลังจิตกำลังใจมาให้เหตุให้ผลว่าเรามา ประพฤติมาปฏิบัติเพื่อให้เกิดบุญเกิดกุศลเกิดบารมีเกิดสติเกิดปัญญาบูชาคุณพระรัตนตรัยการปฏิบัติบูชานี้ถือว่าเป็นการบูชาที่ดีที่สุดที่ เกิดประโยชน์ที่สุดทั้งแก่ตนและก็ แก่ดวงจิตแก่ดวงใจของเราที่มีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา นั้นไม่ว่าจะ เหลือระยะทางไกลแค่ไหน ก็คงจะไม่หวาดหวั่นเพราะเรา ได้มีความตั้งใจมั่นแล้วว่าจะเดินธุดงค์ เป็นระยะเวลา 30 วันแล้วก็ ใน 30 วันนี้ก็ไม่ต่ำกว่า 600 กว่ากิโลเพื่อที่จะ เดินธุดงค์ไปให้ถึงสระบุรีไปฉลองพุทธชยันตีกัน ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์เพราะว่าเราเริ่มต้นเดินธุดงค์วันที่ 5 มกรานี้ก็ น่าจะถึงในเวลาที่กำหนดเอาไว้ถ้าถึงในเวลาที่กำหนดเอาไว้เนี่ยก็ถือว่า เจตนาความตั้งใจด้วยศรัทธาด้วยบุญกุศลบารมีของ คณะพระเณรเราทุกรูปนี้ มี
กำลังอธิษฐานจิต มีความเพียรตั้งมั่นมีขันติบารมีกันอย่าง เต็มที่ก็ให้ได้มีความ สุขในธรรมในความเพียรให้เกิดสภาวะธรรมที่เจริญขึ้นเจริญขึ้น ในทุกรูปแล้วก็จะได้เป็นประโยชน์แก่โยมเป็นเนื้อนาบุญของโยมในเส้นทางที่เราได้เดินตามหมู่บ้านตามชายแดนก็ระยะทางข้างหน้า หมู่บ้านข้างหน้าญาติโยมข้างหน้าเราไม่รู้จัก เราไม่รู้ได้ว่าบรรยากาศแห่งศรัทธาบรรยากาศแห่งการเดินทางนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคณะพระเณรเราแต่ขอให้ทุกรูป ได้มีความ ศรัทธามีความตั้งมั่นต่อพระรัตนตรัยต่อศีลต่อธรรมที่เราได้ประพฤติเราได้ปฏิบัติเราก็จะได้ พบแต่สิ่งดีๆนะได้เป็นประโยชน์แก่ชาวพุทธทั้งหลายญาติโยมที่ยัง ต้องการบุญกุศลอยู่ข้างหน้ายังมีอยู่เราจะต้องเดินไปให้ถึงเส้น ชัยถึงเป้าหมายที่เราได้ตั้งใจเอาไว้
ถึงวันนี้คณะธุดงค์ได้ผ่านคืนวันของการเดินมาก็นับ10 วันแล้ว กำลังกายที่ทุกรูปมี ก็อาจจะถดถอย แต่วันนี้ ได้การเติมกำลังใจจากหลวงพ่อ ที่เดินทางมาเยี่ยมเยือน และคงจะทำให้พระเณร ฮึดสู้ มีกำลังขึ้นมาได้ใหม่ เพราะถ้าปราศจากกำลังใจมาเติมให้กายแล้ว ก็คงยากที่จะทำสิ่งใดให้สำเร็จลงได้
ขอขอบคุณเจ้าวาดวัดถ้ำผาเพียงนาคแก้ว และเจ้าวาดวัดไพรพัฒนา ที่ให้ความอนุเคราะห์ สถานที่พักแก่คณะธุดงค์ และขออนุโมทนาบุญแก่ชาวบ้านไพรพัฒนา ที่นำอาหารมาถวายแด่พระภิกษุสามเณร เพื่อเป็นแรง ให้สืบสานพระพุทธศาสนาต่อไป ขออนุโมทนาบุญกับผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคสร้างอาคารเรียนโรงเรียนดำรงธรรมศาสนวิชาลัย ซื้อวัสดุอุปกรณ์การเรียนการสอนผ่านทางบัญชีธนาคารหรือที่สำนักงานมูลนิธิ mahabodhidhamma วัดป่าดำรงพุทธธรรมอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ สืบสานงานพระพุทธศาสนา โรงเรียนดำรงธรรมศาสนวิชาลัยสถานศึกษาพระภิกษุสามเณรวัดป่าดำรงพุทธธรรมอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ สนับสนุนการศึกษาพระภิกษุสามเณร ซื้อวัสดุอุปกรณ์การเรียนการศึกษา สร้างอาคารเรียน โรงเรียนดำรงธรรมศาสนวิชาลัย ร่วมบุญผ่านบัญชี ชื่อ โรงเรียนดำรงธรรมศาสนวิชาลัย ธนาคารกรุงเทพ เลขที่บัญชี 351-0-86240-6 ติดต่อสอบถามได้ที่ 087 061 5402 083 100 3224 หรือที่ www.mahabodhidhamma.com สุโข ปุญญัสสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้